เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนจะบอกว่าเจ็บมือมาก ดูมือ <laughs> ดึงเข็มดูมือเบี้ยวหมดดู ดึงเข็มอะ เข็มมันต้องแทงลงไปใน ไหมในเชือกร่มไง แล้วเชือกร่มมันก็แข็งแข็ง นี่แหละ ถึงไม่ชอบป้าถึงไม่ชอบถักเชือกร่มไง ไม่ชอบ ชอบไหมพรมมากกว่า นี่นะคะ ป้าก็ เย็บซิปติดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซับกับซิปเนี่ยเห็นไหม ซับปลายซับเราก็เอาซ่อนเข้าไปในซิปเลย เอาซิปทับไว้แล้วเราก็ค่อยๆสอยสอยสอยมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะเนี่ยสอยด้านบนด้านบนด้านบนเขาเรียกด้นดำน้ำอ่ะด้นหลบไม่ให้เห็นเชือกด้วย แล้วก็ไม่ให้โผล่ขึ้นข้างบนด้วยนะคะ ด้นเนี่ย แล้วด้านล่างก็เป็นสอยธรรมดา สอยเก็บริมธรรมดาด้านล่าง สอยสอยสอยเก็บริมธรรมดา ถ้าเป็นผ้านะมันจะไม่เจ็บมือเลย อันนี้มันต้องแทงให้ทะลุ ซับด้วย แล้วก็ไปติดกับ เชือกด้วย ให้มันติดกันไง นั่นแหละ มันก็เลยเจ็บมือกว่าจะเสร็จนี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้กระเป๋า ใส่ซับด้วย ใบก็ประมาณ 7-8 นิ้วได้ค่ะ มองเห็นไหมนี่ ไม้บรรทัดมันขี้เหร่จะมองเห็นตัวเลขไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 อันนี้คือ 8 นิ้ว 7 นิ้วครึ่งค่ะ กระเป๋าก้นกระเป๋า 7 นิ้วครึ่ง เพิ่มความกว้างขึ้นนิดนึง เพราะว่าใบเก่าแม่บ่นว่าเล็กไปหน่อย แต่แกก็บอกเอาเล็กๆนั่นแหละเล็กๆ พอถักไปเล็กเกินไป <laughs> เราก็ถักไปใหม่ แล้วพอเอามือล้วงเข้าไปแกบอก เอ้าทำไมมันสากจัง ก็เลยบอกว่า เอามันเชือกร่มมันก็ต้องสากแบบนี้แหละ ก็เลยใส่ซับให้แกจะได้นุ่มมือนะคะ ประมาณนี้ นี่ ง่ายๆ ลองไปทำกันดูนะคะ วิธีทำลงให้แล้วนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ถ้าอยากดูนะคะ ก็กดที่โปรไฟล์ของป้านะคะ แล้วก็เข้ามาดูหน้าช่องได้เลยค่ะ ในช่องอ่ะ เข้ามาดูในช่องมันจะเป็นคลิปสั้นๆสั้นๆเลื่อนลงไปเรื่อยๆอะค่ะ มันจะ มีหลายแบบที่ป้าทำไว้ให้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกลายหนึ่งง่ายๆค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ